ปมด้อยของสี่ยอดหญิงงามในตำนานจีน ไซซี หวางเจาจิน เตียวเซียน หยางกุ้ยเฟย ภาพ เตียวเซียน ปมด้อยของสี่ยอดหญิงงามในตำนานจีน สี่ยอดหญิงงามในประวัติศาสตร์ของประเทศจีนมีการจัดอันดับว่าไซซี หวางเจาจิน เตียวเซียนและหยางกุ้ยเฟยเป็นสี่สวยงามที่สุดของจีน น่าสงสัยว่าที่บอกว่าเธอมีความเลิศในปฐพี มีอะไรรับรอง มีใครลงคะแนน มีใครเคยเห็นพวกเธอ แต่ละนางก็อำลาโลกไปนานนับร้อยร้อยปี สิ่งที่พอจะช่วยยืนยันความงามของพวกเธอ คงไม่มีอะไรดีกว่าเอกสาร หนังสือที่บันทึกเรื่องราวของพวกเธอที่เมืองจีนหนังสือ บทความ การละเล่นที่กล่าวถึงพวกเธอมากมายในเมืองไทยก็มีไม่น้อยเช่นกันเล่มหนึ่งที่น่าสนใจคือ สี่ยอดหญิงงามผู้พลิกประวัติศาสตร์จีน เขียนโดยผศ.ถาวร สิกขโกศลนักวิชาการด้านจีนวิทยา อาจารย์ถาวร แปลโคลงกลอนที่เขียนสดุดีความงามของทั้งสี่นางที่คนจีนพูดติดปากเป็นภาษาไทยให้เราเห็นว่าเธอสวยขนาดไหนกันว่า มัจฉาจมวารีปักสีตกนภาจันหลบโฉมสุดามวลพกาละอายนาง ภาพ ไซซี มัจฉาจมวารีชมความงามของไซซีเล่าลือว่าเธอสวยขนาดเวลาไปซักผ้าฟอกได้ที่บ้านเกิดปลาทั้งหลายจะมัวแต่ชมความงามของเธอ จนลืมแหวกว่ายเป็นเหตุให้จมสู่ก้นแม่น้ำ ปักสีตกนภาสดุดีหวางเจาจินที่อุ้มผีผา เครื่องดนตรีจีนชนิดหนึ่ง เมื่อครั้งเดินทางไปแดนซุงหนูนกบนฟ้าเอาแต่จ้องมองเธอลืมขยับปีกจนตกลงมา จันหลบโฉมสุดายกย่องเตียวเซียน เมื่อคราวออกมาไหว้พระจันทร์รำพึงถึงบ้านเมืองช้างเอ๋อ เทพีบนดวงจันทร์เห็นความงามนางยังอายจนต้องหลบเข้ากลีบเมฆ มวลพกาละอายนางชื่นชมหยางกุ้ยเฟย เมื่อพระนางเสด็จประพาสอุทยาน ราชินีแห่งบุปผา อย่างดอกโบตันยังหุบกลีบซบดอกยอมแพ้ในความงามของพระนาง แต่ที่เขาว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบนั้นเป็นความจริง สาวงามทั้งสี่คนก็เช่นกัน จุดด้อยที่มีพวกเธอก็แก้ไขให้จบลงอย่างสวยงาม ภาพ หวางเจาจิน เริ่มจากไซซี คนงามตีนโต ว่ากันว่าเท้าของไซซีใหญ่กว่าสาวๆทั่วไปแต่เธอฉลาดแก้ไขด้วยการสวมกระโปรงยาวคลุมไม่ให้เห็นเท้า ใส่เกียร์ไม้ไม่ให้กระโปรงลากพื้น ผลที่ได้ก็เลยดูสวยสง่าเหมือนผู้หญิงสมัยนี้ใส่ชุดราตรีกับรองเท้าส้นสูง หวางเจาจิน คนสวยไหล่ลาดตก เธอจึงต้องใช้ผ้าคลุมไหล่อาศัยลวดลายสีสันของผ้ามาเสริมความงามและอำพรางจุดด้อยถ้าเห็นภาพวาดหรือตัวละครเอาผ้าพาดไหล่ ก็เดาไว้ก่อนได้ว่าเธอคือ หวางเจาจิน เตียวเสี้ยน ที่ติ่งหูเธอสั้นเล็กผิดปกติ เพื่อแก้ไขความไม่งามดังกล่าวเตียวเสี้ยนจึงใส่ตุ้มหูหยกรูปทรงตุ้มหูที่เลือกใช้ก็ช่วยอำพรางสายตา ติ่งหูที่สั้นก็ดูสมส่วนขึ้นมา หรือมัวจับจ้องตุ้มหูคู่งามก็ได้ ภาพ หยางกุ้ยเฟย หยางกุ้ยเฟย กลิ่นตัวแรง เธอจึงแก้ไขด้วยการลงอาบน้ำในธารหอมหัวชิง อบเสื้อผ้าและใช้แป้งหอมประทินกลบกลิ่นตัว จัดเต็มขนาดนี้ข้อด้อยกลับช่วยเสริมเป็นปมเด่น ทำให้ร่างกายเธอหอมรวยรื่นจนกลายเป็นคำชมที่ว่ามวลผกาละอายนาง ในเรื่องความงามนี้อาจมีหลายท่านคิดต่างว่ามีสาวงามนางอื่นที่งดงามกว่าทั้งสี่นางแล้วอะไรทำให้ไซซีหวางเจาจิน เตียวเซียนและหยางกุ้ยเฟยเป็นคนสวยในดวงใจชาวจีน นอกจากประวัติความงามโด่งดังอยู่ในพระราชพงศาวดารจนมีผู้จินตนาการเสริมต่อและเขียนเป็นเรื่องราวแพร่หลายออกไป ได้รับความสนใจจากคนหมู่มากความสวยจึงนับเป็นคุณสมบัติสำคัญเบื้องต้นของยอดหญิงงาม ทว่าความสวยอย่างเดียวยังไม่พอ มิฉะนั้นตาจีเป้าสือเจ้าเฟยเอียนและอีกหลายคนก็น่าจะติดกลุ่มยอดหญิงงามด้วย แต่เพราะเธอเหล่านั้นใช้ความงามไปในทางเป็นโทษแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องและบ้านเมือง จึงไม่ได้รับยกย่องว่าเป็นยอดหญิงงาม ส่วนไซซี หวางเจาจิน เตียวเสี้ยนต่างก็พลีกายถวายความงามเพื่อชาติบ้านเมือง เกียรติประวัติรวมกับความงามจึงทำให้เธอทั้งสามชนะใจชาวจีนตลอดมาทุกยุคทุกสมัย มีแต่หยางกุ้ยเฟยเพียงผู้เดียวที่ไร้เกียรติประวัติ แต่ชะตากรรมของเธอทำให้คนเห็นใจมากกว่าตำหนิ ชีวิตของเธอถูกใช้เป็นเครื่องสนองความปรารถนาของชายเท่านั้น